คุณเคยได้ยินเรื่องหมึกยักษ์หนีจากตู้ปลาไหมครับ ไม่ใช่เรื่องแต่ง แต่มันเกิดขึ้นจริง หมึกยักษ์บางตัว เปิดฝาตู้เอง เดินคลานออกมา แล้วกลับลงไปในตู้ข้างๆ เพื่อขโมยปลากิน ก่อนจะคลานกลับเข้าไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฟังดูเหมือนหนังไซไฟ แต่เรื่องนี้คือความจริงของหนึ่งในสัตว์ที่ฉลาดที่สุดในท้องทะเล หมึกยักษ์หรือ octopus หมึกยักษ์เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง แต่มีสมองซับซ้อนระดับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ในร่างกายที่นิ่มดุจวุ้น กลับมีสมองมากกว่า ห้าร้อย ล้านเซลล์ประสาท มากกว่าสุนัขบางสายพันธุ์ ที่น่าสนใจกว่าคือ กว่า สองใน สาม ของเซลล์ประสาททั้งหมด อยู่ในหนวดของมัน นั่นหมายความว่าหนวดแต่ละเส้นคิดและตัดสินใจได้เอง ลองนึกภาพแขนของคุณมีสมองของมันเอง นั่นคือชีวิตของหมึกยักษ์ครับ นักวิทยาศาสตร์เคยทดสอบหมึกยักษ์ โดยให้มันเปิดฝาขวดแก้วที่มีอาหารอยู่ข้างใน ไม่ถึงนาที หมึกก็หมุนฝาออกได้เหมือนมนุษย์ มันสามารถจดจำรูปแบบสี รูปร่าง และแม้แต่หน้าคนได้ ถ้ามีคนคนหนึ่งชอบแกล้ง มันจะฉีดหมึกใส่เฉพาะคนนั้นในครั้งต่อไป หมึกยักษ์เรียนรู้จากการสังเกต ไม่ต่างจากลิงหรือเด็กเล็ก ๆ เลย หนวดแต่ละเส้นของหมึกเต็มไปด้วยเซ็นเซอร์สัมผัส มันรับรู้กลิ่น รส และแรงกดได้พร้อมกัน ถ้าเราตัดหนวดหมึกออก หนวดนั้นยังสามารถขยับได้เองระยะหนึ่ง เพราะมีระบบประสาทเฉพาะตัว แทบจะเป็นสมองย่อยที่ควบคุมตัวเองได้ หมึกยักษ์ไม่เพียงฉลาด แต่ยังมีอารมณ์ มันเปลี่ยนสีผิวได้ในเสี้ยววินาที เพื่อพรางตัว หรือแสดงอารมณ์โกรธ กลัว หรืออยากเล่น ภายใต้ผิวหนังของมันมีเซลล์พิเศษชื่อว่าโครมาโทฟอร์ แต่ละเซลล์คือจอภาพขนาดจิ๋วที่เปลี่ยนสีได้ทันที บางครั้งมันเปลี่ยนลายผิวให้เหมือนก้อนหิน บางครั้งเป็นสีสดใสตอนออกหาคู่ มันเหมือนศิลปินที่วาดตัวเองด้วยผิวหนัง สวนสัตว์ในนิวซีแลนด์เคยมีหมึกยักษ์ชื่อว่า อิงกี้ คืนหนึ่ง มันดันฝาตู้เปิด คลานออกมา เดินบนพื้นห้อง แล้วเลื้อยลงท่อระบายน้ำกลับสู่ทะเล ไม่มีใครเห็นตอนมันหนี แต่กล้องวงจรปิดจับได้ว่า มันใช้หนวดเปิดฝา เหมือนมนุษย์บิดฝาขวด แล้วคลานออกไปอย่างใจเย็น นั่นไม่ใช่ครั้งเดียว หมึกในหลายห้องทดลองทำแบบเดียวกัน บางตัวหนีออกไปขโมยปูจากตู้ข้างๆ แล้วกลับมาที่เดิมก่อนเช้า เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย หมึกยักษ์ยังมีพฤติกรรมที่คล้ายการเล่น เช่น ปล่อยขวดลอยในกระแสน้ำแล้วว่ายไปจับใหม่ มันไม่ใช่สัญชาตญาณเอาตัวรอด แต่เป็นพฤติกรรมของสิ่งมีชีวิตที่เบื่อและต้องการสิ่งกระตุ้น มันเรียนรู้เร็ว จำได้นาน และมีนิสัยเฉพาะตัว บางตัวขี้เล่น บางตัวขี้โมโห สิ่งมีชีวิตที่ไม่มีกระดูกสันหลัง กลับมีสมองที่ชาญฉลาดที่สุดในท้องทะเล หมึกยักษ์ไม่ได้เพียงหนีจากตู้ปลาได้ แต่มันกำลังหนีจากกรอบความเข้าใจของเราว่า สัตว์ไม่มีกระดูกต้องโง่กว่าเราเสมอ บางทีความฉลาดไม่ได้อยู่ที่ขนาดของหัวสมอง แต่อยู่ที่ความสามารถในการเข้าใจโลก และปรับตัวให้รอดในแบบของตัวเอง